คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
ร้านเสื้อผ้าหลังสนอเยอะมากเลยนะ
มันมาเยอะมันกรุ๊ปแล้วมันกรุ๊ปแล้ว
ใครรถว่างมารับเพื่อนหน่อยเหินระเบิด
มากรุ๊ปมากรุ๊ปเหินระเบิดเชื่อกูกรุ๊ปเหินระเบิดเหินระเบิดเลยมาเลยมาเราเยอะกว่า
สะพานทางออกนอกเมืองอ่ะ
เออมากูมาแล้วเนี่ยกูมาแล้วอยู่ตรงไหนเนี่ย
ลงเลยรถผมพังรถผมพัง
ไฮเวย์เลยไฮเวย์เลยไฮเวย์
ที่ไหนที่ไหนพังที่ไหนนะ
เยอะมาก
ไฮเวย์ตรงเหินเลยเนี่ยครับเหิน
ไม่เป็นไรมันเซตกรุ๊ปได้เราเซตกรุ๊ปได้
เจอ
ไฮเวย์เลยอ่ะอยู่ขี่ไฮเวย์ลุงไฮเวย์ที่เอาไว้วัดความเร็วอ่ะ
อยู่ใต้อุโมงค์อ่ะอยู่ใต้อุโมงค์อ่ะ
เออกูมาแล้วกูมาแล้วลงเซตมาเฮ้ยใครยังไม่ถึงเป้า
นะอย่าเย็นนะ
อย่าเพิ่งนะ
ลุงอย่าเย็นอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งลงนะ
ไฮเวย์ไฮเวย์
ใครระเบิดวะ
พี่มา
ไปทิ้งผมส่งทิ้งไม่ดึงไม่ดึง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่เป็นไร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 
เยอะเยอะเยอะ
มึงบัมเลยมึงบัมเลยมึงบัมเลยน้องบัมเลยมึงบัมเลย
ตรงไหนนะลุงตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ทางออกเมือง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 เชื่อกูทางออกเมืองทางออกเมืองทางออกเมืองสองคนสองคนมีสองคนสองคนสองคน
เพื่อนขึ้นรถก่อนได้ป่ะรถว่างรับเพื่อน
มันศูนย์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 เพื่อนหลุดแค่สองคนเพื่อนหลุดแค่สองคน
ฮัลโหลใครรถว่างรับเพื่อน
แต่ที่เหลือมึงมารวมที่เหลือมึงมารวมไม่เป็นไร
กำลังไปกำลังไป
มันรวมได้ยังได้อยู่เพื่อนไม่ตายอีกคนยัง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 ไม่ตาย เพื่อนยื้ออยู่มาเซตมาเซตมันเสียเปรียบแล้วจังหวะเนี้ยมึงรอเชื่อกูมึงรอมึงรอมาไม่ตายไม่ตายกลับไปเซตข้างบนกลับไปเซตข้างบน
ยังเนี่ยใครเล่นอยู่ข้างล่างอ่ะ
มายัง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 ฮัลโหล
มาเล่นข้างบนมาเล่นข้างบนมาเล่นข้างบน
มายังสาธุ
หนึ่งหนึ่งอยู่ข้างล่าง
มาแล้ว
โอเคมาแล้วใช่ป่ะ
ขึ้นไม่ได้พี่โดนบอสชนลงมา
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นข้างบน
ไดมอนด์มึงเอาไปทิ้ง
ปล่อยศพปล่อยศพเร็วๆปล่อยเลยช่างแม่งไม่เป็นเฮียอะไรหรอกมาเลย
ทิ้งแล้วรีบมาทิ้งแล้วรีบมานะทิ้งแล้วรีบมาลงเลย
เร็ว
จะเปลี่ยนรถทำไมเนี่ย
เพื่อนนุ่มไปแล้วน่ะ
เร็วเข้าไฟเข้าไฟเข้าไฟดีๆเก็บตัวหลุดข้างหลังมึง
มาเพื่อนลง
ลงลงไปเร็วลงเลยลงเลย
ครบยังครบยังมา
พี่อยู่ข้างล่าง
รีบขึ้นมารีบขึ้นมาเราเยอะเราเยอะกว่าเยอะเฮ้ยกลับไปตรงกลางกลับไปตรงกลางไม่ได้ไม่เป็นไรกลับตรงกลางกลับไปตรงกลางกลับไปตรงกลางกลับไปตรงกลาง
ไปเหี้ยอะไรมึงตายเป็นเหี้ยอะไรกัน
กลับมาตรงกลางไม่เป็นไรกลับมาตรงกลาง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับมาตรงกลาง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 เชื่อกูกลับตรงกลางคือแล้ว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 ครับน้องคือแล้วคือแล้วคือแล้วครับคือแล้ว
เสียว
ครับ
มาลุงมาลุงมาลุงมา
คือแล้วครับมาชิวชิวชิวจัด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 ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แล้วบอกเลี้ยว
มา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 กับกูมากูมากูสองคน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 มากับกูคนนึงมากูคนนึงมากูคนนึง
เติมหน่อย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 
เจ็บมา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 
เจ๊อะไรเงี้ย
มามามา กลับมาตรงกลางกลับมาตรงกลางสมอนไปกลับไปตรงกลางสมอนกลับไปตรงกลางสมอนกลับไปตรงกลางซ้ายมือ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 เห็นปะซ้ายมือเพื่อนเยอะซ้ายมือเพื่อนเยอะแล้วมึงยกกลับมามึงยกกลับมามึงยกกลับมาเยอะสวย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 แล้วมึงเกิดมามึงเกิดมามึงเกิดมาไม่เป็นไรครับน้องใจเย็นกลับมาตรงกลางได้กลับมาตรงกลางกลับมาตรงกลางได้กลับมาตรงกลางไปกลับมาตรงกลางไปแล้วหยิบเพื่อนไปไปฝั่งตรงข้ามกระโดดไปฝั่งตรงข้ามเชื่อกู
เฮ้ยมึงเล่นฝั่งเดียวกันเล่นฝั่งเดียวกันเจ๊อะไรเล่นฝั่งเดียวกันไอ้เหี้ยอะไรเล่นฝั่งเดียวกันเล่นฝั่งเดียวกัน
ไปเฮียอะไรแล้วไปเฮียอะไรแล้วไปเฮียมึงเสียงดังหาเฮียอะไรถัดไม่เสียงอะไร
เล่นไปไม่เป็นไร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 ชุบเลยชุบเลยชุบเลย มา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 เล่นเล่นเล่นกูเล่นกูเดี๋ยวรอเพื่อนกลับมารอเพื่อนกลับมา
โง่ไอ้เหี้ยมาเอามา
ไม่ได้ว่ะ โอ้เพื่อนอยู่ข้างล่างเยอะเลย
เติมไฟใหญ่มึงไปเติมไฟใหญ่พวกมึงไปเติมไฟใหญ่ให้หมดมึงปล่อยตรงนี้ชุบไม่เป็นไรกากไม้กากไม้กากในไฟเลยมึงกากข้างไฟก็ได้มึงให้ชอรอด้วยให้ชอรอด้วย
ดึงมาดึงมา
พี่ลานตีตีตี
พี่ลานตีตี
กลับเข้าไฟ
มึงฟังกูนะมันเอาเพื่อนออกไปเยอะถ้ามึงฆ่าแล้วมึงไม่เอามันออกไฟอะมึงแพ้มึงฟังกู
กลับไปกลางไฟกลับไปกลางไฟ กลับไปกลางไฟเฮ้ยใครก็ได้บอกมันดิกลับกลางไฟ กลับกลางไฟ เร็วๆกลับกลางไฟ
เอาศพให้ชออ่ะ
ไปไหนวะ
เหี้ยมันตกอะดิทั้งนั้นอ่ะ
กลับกลางไฟ เร็วๆ ผมกลับมาแล้วใครอ่ะ อยู่เกาหลีใช้บัญชีเก่าไม่ได้ มีหมอออกแรงมากกว่าตำรวจ เป็นไงบ้างวะอยากดูกลางไฟ แพ้ไม่แพ้ อยากรู้ว่าแพ้ไม่แพ้ครับ นั่นแหละคำตอบ เออตามนั้นแหละ ไม่ยังไฟไม่จบอีกเหรอวะนานจัด เฮีย เออไม่นี่ไอ้สัตว์เอ้ยดูทรงแล้วนี่ ที่มึงไฟกันนานจังวะ อย่าบอกนะว่าชนะ ไหวไหม ไม่ไหววะ ไม่ไหวกับตำรวจเนี่ยไอสัตว์ปวดหัวชิบหาย ไฟกูไม่ค่อยซีเรียสเลยกูแบบไม่อะไรกับเพื่อนเลยกูแบบ น้อยมากบรรยากาศคือแบบเฉยๆแต่กับตำรวจเนี่ยกูแบบ ไอ้เหี้ย เออสกอร์เท่าไหร่แล้ววะไทเกอร์ลืมเลยวะ ลืมอัปเดตเลยอะเท่าไหร่แล้ววะ อ๋อนี่ไงเนี่ยเจอละเดี๋ยวอัปเดตให้ใหม่ครับ3-12ครับ แพ้ไฟชัวร์เลย ถ้าห้ามพาแบบนี้คือแพ้ไฟชัวร์กูดูทรงละ ไม่เป็นไร แก้กันใหม่
เด้งศพให้หมอหน่อยครับ เฮ้ย
หมอกูถามจริงๆเหอะ เป็นงูนี่โชกมึงตายนะเนี่ย แค่เนี้ยโชกมึงหัวขาดเลยนะหมอ กูพูดจริงนะ แค่เนี้ยโชกมึงปึ๊กหัวมึงขาดเลยอะเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย หมอ ไอ้สัตว์ เคอร์ฟิวเยอะจังวะ เครียดว่ะ กูเครียด กูไม่เครียดกับแก๊งเลย กูไม่เครียดกับแก๊งพี่กูเลย กูแบบเฉยๆมากในวงไฟบัฟกันนู่นนี่นั่น จบก็คือจบผมไม่ซีเรียสไม่ติดใจใครเลย แต่การหน่วยงานเนี่ยกูติดใจแบบหลายเรื่องมากแบบ จริงเหรอ มันจริงๆใช่ไหมอ่ะ แบบมันใช่เรื่องจริงใช่ไหมอ่ะ แบบ ฮะ what เฮีย มันคือเรื่องจริงใช่ไหม ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผล ที่หมอไม่ชุบกูให้รู้ว่ากู ยังรอก็พอ อ่ะรอบนี้จะเห็นกูไหมอ่ะ ไอ้เหี้ย เหลือจะเชื่อ
ไปเข้าโรงพยาบาลกลับโรงพยาบาลด่วน หนูเจอศพแล้วครับหนูกำลังกลับโรงพยาบาลครับให้ชุบเลยหรือว่าเอากลับโรงพยาบาลครับ
กลับโรงพยาบาลครับ กูตอบให้กลับโรงพยาบาลครับ
หนูขับมาโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวหนูชุบลงมาก่อนโอเคครับ อุ้ยโทษครับโทษครับไปโรงพยาบาลโทษครับโทษครับ ไปกดเคสหาเคสธรรมดาด้วยนะเผื่อเขาซับซ้อน รอครับ
ออกได้กี่โมงครับ
อะไรนะครับ
ออกได้กี่โมงครับ
ออกอันไหนออกจากโรงพยาบาลเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวถามให้พวกเคส
10 นาที
เข้าแล้วนะครับ
โอเค
10 นาทีโอเคครับ
25เนอะ25ก็35
เป็น35ครับ
โอเคครับเฮ้ย
แล้วอยู่สเตเดียมนะ
เฮ้ยมันอยู่ในโรงพยาบาลคนนึงมันอยู่ในโรงพยาบาลคนนึงมาเอาหน่อย
ที่ไหนลุง
โรงพยาบาลในเมืองโรงพยาบาลในเมืองคนเดียวเลยเนี่ยก็วิ่งตอกตอกอยู่เนี่ย
มันน่าจะอุ้ม8 คนใช่ปะ
น่าจะได้ประมาณนั้นอ่ะดูดิว่าตำรวจจะช่วยเคสได้
ลุงเพื่อนอยู่นอกเมืองนะไอ้เพื่อนอยู่ในเมืองนะ อยู่อ่ะกว่าจะถึงอ่ะ
โอ้ยมันไปฟรีเลยว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ไม่เป็นไรเซ็ตของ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 
อันนี้แพ้ไฟเหรอ
แลนส้มแลนส้มแลนส้มนะ
ไม่โดนไปครึ่งนึง เจ็บคอที่ผายเลยเชี่ยคอไฟไอ้สัตว์
คือ
เราตกตรงรางน้ำเยอะอะเยอะมาก
แลนส้มเพื่อนเราอยู่เยอะนะใครจะมาของในตู้ก็มาดูแล้วก็จะไปช่วยเพื่อน
ก็คือตอนนี้โดนอุ้มไปครึ่งนึง ใช่ไหม
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ